สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ <laughs> ตื่นเช้ามาพรวดพราดพรึบพา FC มาทำไมเนี่ย มาดูกัน แค่จะมาถ่ายอากาศให้ดูเมื่อวานกับวันนี้ ควันออกปาก <laughs> เมื่อวานแดดดี รีบไปตัดรั้วทำความสะอาดรั้วบ้านนะแดดออกวันเดียว วันเดียว ครึ่งวัน ครึ่งวัน เนาะที่ยายถ่ายคลิปให้ดูเห็นอยู่เนาะพอตอนเย็นมาก็มืด ตอนที่ยายถอนหญ้าตรงนี้นะดูวันนี้ <laughs> วันนี้หิมะตก <laughs> วันนี้เมื่อคืน -2 องศา เออ-2 องศา แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บวก 3 องศา เมื่อคืน-2ทีนี้มันเริ่มร้อนแล้ว 2 องศา หิมะตกตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่อยู่ เพราะว่าอากาศมันอุ่นอะมันร้อนนะถ้าอากาศ-2นะป่านนี้นะหิมะเต็มบ้านเต็มแล้วนี่ยายจะไทยดู <laughs> ต่างกันริ้วๆเลยดูเพื่อนๆ ต่างกับเมื่อวานริ้วๆเลย โอ้โหพยากรณ์อากาศเนาะเพื่อนๆเล่นตลกกับพวกเรามากเลย แต่ว่ามันไม่เห็นไหมมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะว่ามัน 3 องศา ถ้า 2 องศาป่านนี้ <laughs> สั่นงักๆแล้ว <laughs> เอาความหนาวมาแบ่งกัน ดูดิมันต่างกันเนาะเล่นตลก เดี๋ยวถึงเดือน เดือนอะไรนะ เดือนเมษาเนี่ย เดือนเมษา เห็นอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงได้ทุก1 ชั่วโมงอะเดือนเมษานี่มันเหมือนเดือนเมษาเลยแต่ยายกลับกล้องให้ดูนี่เห็นไหม ตรงไหนที่ว่ามันเป็นร่มๆหน่อยมันก็จะอยู่ โอ้ยหิมะตกใส่ต้องมาทางนี้หิมะตกใส่กล้อง <coughs> ตกตั้งนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่โอ้โห หลายชั่วโมงแล้ว <laughs> มันเล่นตลกกับเรามากเลย <laughs> ดูดิแตกต่างกับเมื่อวานมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ไปเข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อู้เริ่มหนาวแล้ว เข้าออกมาใหม่ๆไม่หนาวเท่าไหร่นี่มันเริ่มหนาวแล้ว โอ้เพื่อนๆไม่กี่นาทีผ่านไป <laughs> แดดออก <laughs> เอ้ย อากาศเนาะ อากาศ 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 นี่ เออ <laughs> หิมะละลายแล้ว เห็นไหม <laughs> คอยดูเดือนเมษาเนี่ยแหละ อากาศจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวลม เดี๋ยวหิมะ เดือนเมษาน่ะ เกิดได้ทุก 30 นาที ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะ ไปทำอะไรกันทีนี้ พวกเรา <laughs> พวกเราทำอะไรกัน เดี๋ยวเพาะพริกดีกว่าเนาะ ยายออกมาถ่ายแป๊บหนึ่งไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมานะเนี่ยหนาว แค่มาถ่ายบรรยากาศ แค่มาถ่ายให้ FC ดูว่า โอ้โห อากาศ <laughs> มันเล่นตลก <laughs> 30 นาทีผ่านไป ลมมาฝนมาเพื่อน เมื่อกี้ก็ฝนมากับหิมะเนาะยายเลยว่า นึกว่ามันจะมานานเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ทั้งฝนทั้งหิมะมาผสมกันแล้วก็ลม <laughs> อากาศเนาะอากาศ มาดูอากาศของเช้าวันใหม่เพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เช้าวันใหม่ อากาศสดใส เหมือนวันก่อนที่ยายไปตัดรั้วนะคะ วันก่อนไปตัดรั้วเมื่อวาน หิมะตกสายๆหน่อยแดดออกแบบเนี้ย แต่วันนี้หนาวหนาวมาก ควันออกจากปากเลยเนี่ย อากาศติดลบ นี่มาดูหญ้า ไม่ใช่หิมะนะคะ น้ำแข็งแม่คะนิง แม่คะนิง นี่กรอบ ได้ยินเสียงยายเดินไหม เป็นน้ำแข็งแม่คะนิง นี่ อากาศแบบนี้อันตราย <coughs> พวกผักพวกอะไรอันตราย ถ้าอากาศแบบนี้นะ เมื่อคืนติดลบ2 องศาเพื่อนๆติดลบ2 องศา คือน้ำค้างเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าอากาศมันหนาว ไม่ใช่หิมะ เนี่ย อย่างนี้มันหนาวมาก พวกผักอะไรเนี่ยมันจะ บางผักบางอย่างมันก็อาจจะตายได้ ถ้าหิมะตกมันปกคลุม มันก็ทำให้อุ่นกว่าแบบนี้นะนี่เห็นไหม อากาศเล่นตลกกับยายมากเลย เห็นไหม มันจะ ขาวๆมองๆ <coughs> โอ้ยควันออกปาก เนาะ พาไปดูใบผักแป๊บหนึ่ง ติดลบนะ หนาว แต่ว่าถ้าไม่มีลมก็โอเคอยู่นะ ถ้าแดดออกอย่างนี้ไม่มีลมมันก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าลมมามันก็จะหนาวยิ่งไปอีก แต่ถ้าแบบนี้ แดดออกมันก็ได้ความอุ่นของแดดอะเพื่อนๆ แต่ดินแข็งนะ นี่ เวลาเดินอย่างนี้ แข็งหมด แต่อีกไม่นานเดี๋ยวก็ คงละลายแล้ว เพราะว่า แดดมันออก นี่ไง <coughs> นี่ แข็ง เห็นไหม นี่ แต่เขาก็ทนได้นะ เป็นธรรมชาติของเขา แต่มันเป็นแค่บางอย่างนะเพื่อนๆ นี่น้ำแข็งนี่ มันเป็นแค่ผักบางอย่าง เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดยายได้ไปบ้านยายจะลองเอา เมล็ดผักอันนี้ ทางบ้านเรามาปลูกดูว่ามันจะ อร่อยแบบที่บ้านไหม วันนั้นยายไปกินที่บ้านน้องสาวอร่อยอร่อย อันนี้มันเหมือนกับว่ามันจะดูดิ มันหนาๆมันแข็งๆอ่ะ บ้านเรากรอบอร่อยเหมือนสลัดเลยนะเนี่ยไอ้ผักเคลเนี่ย ดู <laughs> แข็งสวยนะ ดูใกล้ๆสวยนะนี่ นะ เนี่ยพวกนี้แข็งหมดเลยนะเนี่ยดิน นะ มีคนถามว่าไอ้ต้นไม้อะไรมันไม่ตายเหรอมันก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เออ ดูพริก ตายพริกเพราะว่ามันธรรมชาติเขาไม่ให้ นะ ไป เย็นวันนี้อัปเดต <laughs> อัปเดตอากาศให้ดู นี่ต้นนี้ตาย มันไม่ได้ตายเพราะหนาวหรอกเพื่อนๆอันนี้นะตายเพราะว่า นี่ รากเน่า เห็นไหม สวยนะบรรยากาศอีกรออีกนิดเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้เห็นของสวยๆงามๆแล้ว ที่ยายเคยเอาคลิปให้ดูพวกต้นไม้พวกดอกเชอรี่อะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ เนาะ ไป วันนี้อากาศดีเงี้ยแต่ว่ารอให้น้ำแข็งละลายก่อนเดี๋ยวค่อย ทำงาน <laughs> สวยเนาะ